สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ สี่ร้อยหกสิบหก คิดถึงมากรู้หรือไม่ ชูเทียนชวินหลับตาลงอย่างหมองเศร้า จบแล้ว แต่ชั่วนิรันดร์ในจินตนาการเหมือนจะมาถึงช้าไปเล็กน้อยหลังจากนั้นหลายอึดใจข้างหูชูเทียนชวินก็มีเสียงแหบแห้งของสวีชิงดังมา เจ้าเกลียดรัชทายาทรัฐม่วงครามกับนกเขาราตรีหรือไม่สวีชิงมองชูเทียนชวินดึงเท้าที่จะเหยียบลงไปกลับมา ชูเทียนชวินเหมือนไม่ได้ยินยังคงหลับตา ในเมื่อเจ้าใกล้จะตายแล้วและไม่ได้ฆ่าข้าเช่นนั้นเจ้าอยากให้ข้าไปหาพวกเขาหรือไม่ สวีชิงเอ่ยเสียงเรียบนิ่ง เช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกเขาตายหรือข้าตายสำหรับเจ้าแล้วล้วนเป็นการแก้แค้นทั้งสิ้น ชูเทียนชวินลืมตาขึ้นช้าๆมองไปทางสวีชิงเขาในตอนนี้ชีวิตเดินมาถึงปลายทางต่อให้สวีชิงไม่เหยียบลงมาเขาก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไรไฟแห่งชีวิตเริ่มมอดแล้ว ดังนั้นเจ้าจะบอกข้าว่ารัชทายาทและนกเขาราตรีอยู่ที่ไหนหรือไม่สวีชิงเงยหน้ามองความว่างเปล่าไกลๆเอ่ยอย่างสงบนิ่ง ชูเทียนชวินเงียบนิ่งไม่ได้พูดอะไรแสงในดวงตาค่อยๆหมองหม่นสีสยิ่งแห้งเหี่ยวเริ่มสลายเป็นส่วนๆหลังจากนั้นหลายอึดใจสวีชิงส่ายหน้าในเมื่ออีกฝ่ายไม่อยากพูดถามมากไปก็ไร้ประโยชน์กำลังจะจัดการสังหารให้อีกฝ่ายตายสิ้นซากแต่ในตอนนี้เองชูเทียนชวินก็พลันเอ่ยเสียงแผ่วเบาออกมา สวีชิงเจ้ารู้หรือไม่ว่าจะเปลี่ยนสีของมหาสมุทรได้อย่างไร สวีชิงดวงตาจ้องเพ่งมองไปทางชูเทียนชวิน ชูเทียนชวินมองสวีชิงใบหน้าของเขาในตอนนี้หายไปแล้วกว่าครึ่งเสียงยิ่งเบาลงไปอีก อย่าเมื่อเจ้ารู้ว่าทำได้อย่างไรเจ้าก็จะรู้คำตอบ ชูเทียนชวินพูดจบก็หลับตาทั้งสองข้างลงศีรษะส่วนใหญ่สลายกลายเป็นเถ้าธุลีสลายไปต่อหน้าสวีชิงแตกดับโดยสมบูรณ์ ร่างของเขาวิญญาณของเขาทุกอย่างของเขาในเสี้ยวขณะนี้ล้วนผสานไปในเถ้าธุลีสลายไปในเศษชิ้นส่วนโลกแห่งนี้ไม่มีตัวตนอยู่อีกต่อไป ขณะเดียวกันโลกแห่งนี้ก็บิดเบี้ยวตามไปด้วยเริ่มรางเลือนไปช้าๆจวบจนหลังจากนี้สามอึดใจโลกก็หายไปประดุจดาวเหนือเคลื่อนดาราคล้อยรอบรอบสวีชิงมีทะเลทรายปรากฏขึ้นเกิดความร้อนแผดเผากลิ่นไอฟ้าดินที่คุ้นเคยปรากฏขึ้น แผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์ ชูเทียนชวินใช้เลือดเทพของตัวเองร้อยหยดทำการแลกเปลี่ยนกับเผ่าควันขจรแลกมาซึ่งโอกาสในการเปิดเศษชิ้นส่วนโลกใบใหญ่ของเผ่าพวกมัน วิธีออกไปก็ง่ายมากไม่สวีชิงตายก็เขาตาย ยามเมื่อเหลือคนเดียวก็จะออกไปได้ สวีชิงก้มหน้ามองทรายใต้เท้านานจากนั้นก็หันหลังมองไปทางเผ่าควันขจรสุดปลายสายตาตอนนี้หมอกควันลอยอ้อยอิ่งก่อเป็นเงาร่างเผ่าควันขจรร่างเลือนร่างหนึ่ง เขายืนอยู่ในฟ้าดินจ้องมองสวีชิง สวีชิงสีหน้าไร้อารมณ์มองอีกฝ่ายอย่างเย็นชา หลังจากนั้นครู่หนึ่งเงาร่างเผ่าควันขจรก็ไม่พูดอะไรแม้แต่ประโยคเดียวไม่นานนักก็หายไป สวีชิงหันหลังสีหน้าไม่เปลี่ยนเลยแม้แต่น้อยก้าวเท้ามุ่งหน้าตรงไปยังชายแดนความเร็วเทียบกับตอนนั้นแล้วไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อยหลังจากนั้นหนึ่งชั่วยามในที่สุดเขาก็ออกไปจากทะเลทรายผืนนี้เหยียบย่างเข้าสู่พื้นที่เมืองหลวงเขตปกครอง หลังจากเห็นน้ำใสภูเขาเขียวนั่นแล้วสวีชิงก็ควบคุมไม่ได้อีกต่อไปพลังกายแห้งเหือดกรากเลือดออกมาสามคำขณะโซซโซเซก็เอาเรือศึกเวทออกมาฝืนก้าวขึ้นไปหลังจากล้มลงไปข้างหนึ่งสีหน้าขาวซีดอาศัยเรือศึกเวทยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ออกไปจากทะเลทราย ก่อนหน้านี้ในตอนที่เห็นผู้บำเพ็ญเผ่าควันขจรตนนั้นสวีชิงอาศัยเจตจำนงอันมุ่งมั่นของตัวเองโดยสมบูรณ์ไม่เผยระลอกคลื่นอารมณ์ใดๆฝืนยืนหยัด อาการบาดเจ็บของเขาความจริงแล้วสาหัสมากไม่ว่าจะเป็นวิญญาณหรือกายเนื้อศึกที่สู้กับชูเทียนชวินศึกนี้พลานพลังเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในตอนสุดท้ายที่มือขาวเนียนหน้าหวั่นเกรงจากหน้าผากชูเทียนชวินที่ซัดลงมาสามทีนั่นยิ่งแฝงไว้ซึ่งพลังสังหาร แผ่นหยกตัวตายตัวแทนแตกหากไม่ใช่แสงสีทองที่ข้อมือในตอนสุดท้ายเขาก็ดับสิ้นไปแล้ว ต้องรีบกลับเมืองหลวงเขตปกครอง สวีชิงเช็ดเลือดที่มุมปากสัมผัสได้ถึงความอ่อนแรงที่แผ่ออกมาจากภายในสู่ภายนอกนึกย้อนถึงศึกที่สู้กับชูเทียนชวินในใจของเขาก็เกิดความหวาดกลัวเป็นระลอกระลอก แสงสีทองที่ข้อมือข้าคืออะไรกันแน่หลังจากนั้นครู่หนึ่งสวีชิงฝืนตัวเองไม่ให้สลบก้มหน้ามองข้อมือในตาค่อนข้างสับสน เส้นสีทองที่ข้อมือช่วยเขาไม่ใช่แค่ครั้งเดียวทุกครั้งล้วนเป็นในเวลาวิกฤตอันตรายหากเป็นน้ำใจน้ำใจนี้ช่างใหญ่หลวงนัก หน้าหลังจากนั้นสวีชิงก็ฝังความสงสัยลงไปเขาเตรียมกลับไปยังเมืองหลวงเขตปกครองครั้งนี้จะต้องตรวจสอบว่าแสงสีทองที่ข้อมือคืออะไร แล้วก็เผ่าควันขจรนี่สวีชิงหันไปมองทางทะเลทรายในใจเกิดหมอกคลุมเครือ เรื่องนี้ไม่ค่อยสมเหตุผล เผ่าควันขจรอยู่ในเขตปกครองผนึกสมุทรแต่ให้ความช่วยเหลือชูเทียนชวินมอบสนามสังหารผู้ครองกระบี่ให้เรื่องนี้ใช่ว่าจะทำไม่ได้แต่ก็จะต้องเสี่ยงในระดับหนึ่ง คุ้มหรือ สวีชิงพึมพำในใจบาดแผลภายในซัดขึ้นมาอีกครั้งกระอักเลือดอีกหนความอ่อนล้าทะลักมายิ่งรุนแรงขึ้นเขาหลับตาทั้งสองข้างเริ่มทำการรักษา หลังจากนั้นสองชั่วยามก็มาถึงค่ายกลส่งข้ามของเมืองแห่งหนึ่งสวีชิงฝืนลืมตาทั้งสองข้างสีหน้ายังคงไร้สีเลือดเช่นเดิมฝืนร่างกายเดินลงไปจากเรือศึกเวทหลังจากเก็บมันลงไปเขาก็เดินไปในค่ายกลส่งข้าม จากการปรากฏขึ้นของคลื่นพลังส่งข้ามท่ามกลางการกระพริบวูบวาบจากประกายแสงร่างของสวีชิงก็หายไป ขณะเดียวกันในพื้นที่เมืองหลวงเขตปกครองเขตปกครองผนึกสมุทรในป่าดึกดำบรรพ์ที่กว้างใหญ่ไพศาลในเทือกเขาลึกสุดสายตามีพื้นที่แอ่งกระทะขนาดมหึมาแห่งหนึ่ง มองไปจากท้องฟ้าก็จะพบว่าในพื้นที่แอ่งกระทะมีต้นไม้มากมายระหว่างพวกมันมีเถาวัลย์เป็นเส้นๆทักทอเป็นสะพานลิงเชื่อมเอาไว้ กระท่อไม้นับไม่ถ้วนสร้างอยู่บนต้นไม้พวกนี้ก่อเป็นหมู่บ้านขนาดมหึมา มนุษย์จิ๋วที่มีขนาดเท่าฝ่ามือแต่ละกลุ่มกลุ่มร่างเหมือนผลึกแก้วทะยานไปมาอยู่ในนั้นคล้ายว่ากำลังเล่นกันอยู่ ร่างของพวกมันใต้แสงอาทิตย์ก็แผ่แสงพร่างพรายระยิบระยับทั้งเนื่องจากลอยว่อนไม่ขาดสายก็ทำให้รู้สึกเหมือนแสงกำลังไหลลวนงดงามยิ่งนัก ขณะที่เสียงหัวเราะมีความสุขดังมาก็จะเห็นเราๆว่าบนต้นไม้มือหมามากมายล้วนมีใบหน้าปรากฏขึ้นกลิ่นอายอ่อนโยนเป็นระลอกระลอกแผ่มาจากบนร่างของพวกมันตลบวนไปในที่นี่ก็เป็นหมอกบางเบา ใบหน้าเหล่านี้บ้างหลับไหลบ้างลืมตามองมนุษย์จิ๋วพวกนี้อย่างอบอุ่น และทุกครั้งที่ใบหน้าบนต้นไม้เหล่านี้ลืมตาขึ้นมาก็จะดึงดูดการมาเยือนของมนุษย์จิ๋วผลึกแก้วจำนวนไม่น้อยกระโดดโลดเต้นอยู่ข้างต้นไม้สีหน้าส่วนใหญ่ล้วนแฝงไว้ด้วยความรักเคารพ ที่นี่ก็คือดินแดนของเผ่าต้นไม้วิญญาณเขตปกครองผนึกสมุทร เผ่าต้นไม้วิญญาณเป็นเผ่าพันธุ์ที่พิเศษมาเผ่าพันธุ์หนึ่ง สมาชิกในเผ่ามีสองประเภทในยามเด็กร่างจะมีขนาดเพียงฝ่ามือเท่านั้นทั่วทั้งร่างใสแวววาวงดงามเป็นอย่างยิ่งขณะเดียวกันเผ่าต้นไม้วิญญาณที่อยู่ในสภาวะนี้ก็เป็นวัตถุดิบยาที่ล้ำค่าเป็นอย่างยิ่งประเภทหนึ่ง และเมื่อเติบโตพวกเขาก็จะเลือกต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งผสานไปในนั้นกลายเป็นร่างเดียวกันแปรเปลี่ยนเป็นมนุษย์ต้นไม้ แม้เผ่าต้นไม้วิญญาณส่วนมากแล้วจะนิสัยอ่อนโยนแต่เนื่องจากสภาวะร่างเด็กมีคุณค่าทางยาสูงสำหรับหลายๆเผ่า ดังนั้นเผ่าต้นไม้วิญญาณจึงไม่ติดต่อกับโลกภายนอกเกินสมควรนี่เป็นวิธีการปกป้องลูกหลานของตัวเอง ใจกลางหมู่บ้านเผ่าวิญญาณต้นไม้แห่งนี้ที่นั่นมีต้นไม้ยักษ์ย้ายสูงเสียดฟ้าแม้จะไม่อาจเทียบกับเซียนแท้สิบลำไส้ได้แต่ความใหญ่ของพุ่มไม้ก็แผ่คลุมเป็นบริเวณถึงพันจั้งปกป้องคุ้มครองที่นี่ มองไปให้ละเอียดจะเห็นได้ว่าในต้นไม้ต้นนี้มีศาลเจ้าแห่งหนึ่ง พูดให้ถูกคือต้นไม้ยักษ์ย้ายต้นนี้ขึ้นอยู่บนศาลเจ้าปกคลุมศาลเจ้าไว้ในนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของต้น ในศาลเจ้ามีรูปสลักองค์หนึ่ง รูปร่างหน้าตาของรูปสลักเป็นผู้หญิงสวมชุดเกราะรอบตัวมีงูมังกรพันล้อมมือถือทวนทั่วร่างแผ่จิตต่อสู้แข็งแกร่งออกมาเป็นระลอกระลอก ข้างหลังรูปสลักเป็นบันไดทางลับทางหนึ่งเดินตามบันไดไปก็จะไปสู่ใต้ดิน สุดปลายบันไดในจุดที่ลึกที่สุดใต้ดินมีแท่นบูชาโบราณแท่นหนึ่ง แท่นบูชานี้เป็นทรงแปดเหลี่ยมทั้งแท่นเป็นสีดำสนิทอยู่เหนือโพรงหลุมลึกแห่งหนึ่งรอบๆมีบันไดที่เชื่อมต่อกับทางเข้านั้นมองไปไกลๆเหมือนลอยอยู่กลางอากาศ ตอนนี้บนแท่นบูชาตาแก่เจ้าของโรงเตี๊ยมบนถนนทองผุดอยู่ริมขอบดวงตาแดงก่ำเหมือนเพิ่งร้องให้มาสีหน้าแฝงด้วยความร้อนรนอย่างไม่เคยมีมาก่อนเนื้อตัวสั่นเทาหลิงเอ๋อหลิงเอ๋อเจ้าตื่นสิ อย่าทำให้ข้าตกใจสิเจ้าตื่น ทิศทางที่เขามองไปไม่ใช่แท่นบูชาข้างๆแต่เป็นผนังชายขอบหุบเหวลึกหลายพันจั้งที่กั้นกับแท่นบูชา บนผนังตรงนั้นจะเห็นรางๆว่ามีถ้ำหินที่เหมือนยุบลงไปมากมายในถ้ำหินนับไม่ถ้วนมีกระดูกที่นั่งขัดสมาธิมากมายบนร่างฉายร่องรอยของห้วงเวลาไม่รู้ว่าตายไปกี่ปีแล้ว ในถ้ำหินแห่งหนึ่งในนั้นหลิงเอ๋อสวมชุดกระโปรงสีขาวกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ สีหน้าของนางขาวซีดมุมปากมีรอยเลือดสดๆบนกระโปรงสีขาวมีรอยเลือดที่น่าสยดสยองพรั่นพรึงเช่นกัน เยอะมากมากมายเหลือเกิน นางหลับตานิ่งไม่ขยับหลิงเอ๋อชายขอบแท่นบูชาที่ไกลตาแก่เจ้าของโรงเตี๊ยมถนนทองผุดเสียงยิ่งสั่นหนักกว่าเดิมท่ามกลางเสียงสะท้อนก้องที่ดังไม่หยุดขนตาของหลิงเอ๋อสั่นเล็กน้อยค่อยๆลืมตาขึ้น คล้ายว่าแม้แต่แรงที่จะลืมตาสำหรับนางแล้วก็ยังยากลำบากนัก ตอนนี้ฝืนมองบิดาที่อยู่ที่ไกลนางใช้เวลาอยู่ครู่หนึ่งถึงจะฝืนยิ้มออกมาท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อยได้ ท่านพ่อข้าไม่เป็นไร ใจของชายชราเจ้าของโรงเตี๊ยมถนนทองผุดสั่นหวิวเขามองหลิงเอ๋อในดวงตาฉายแววเศร้าโศกเหลือพรรณนา จะต้องเป็นสวีชิงทางนั้นแน่ๆเขาพาหลิงเอ๋อมาที่นี่เพื่อรับมรดกนี่เป็นประสบการณ์ที่เผ่าของหลิงเอ๋อจะต้องได้รับในเวลานี้หากสำเร็จก็จะเป็นวาสนาต่อชะตาแต่หากล้มเหลวก็จะเป็นคำสาปทุแตกดับ และเวลาในการถ่ายทอดมรดกยาวนานเขาจึงระมัดระวังสุดขีดปกป้องสุดกำลังทุกอย่างแต่เดิมก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่เมื่อวานนี้จู่ๆหลิงเอ๋อก็กระอักเลือดเกิดอาการบาดเจ็บอันถึงแก่ชีวิตทันที ท่านพ่ออย่าได้พูดมั่วกับพี่สวีชิงไม่เกี่ยวกัน เป็นข้าที่ไร้ประโยชน์ ได้ยินบิดาพูดเช่นนี้หลิงเอ๋อคล้ายว่าจะร้อนใจเล็กน้อยเงยหน้าเอ่ยออกมาอย่างบากลำบาก ใช่ใช่ไม่เกี่ยวกับสวีชิงไม่เกี่ยวกันพ่อรู้หลิงเอ๋อเป็นพ่อที่ปรักปรำพี่สวีชิงของเจ้าเจ้าไม่ต้องร้อนใจไปค่อยๆรักษาบาดแผลไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรรอเมื่อการถ่ายทอดมรดกเสร็จสิ้นพ่อจะพาเข้าไปหาพี่สวีชิง ตาแก่เจ้าของโรงเตี๊ยมบนถนนทองผุดรีบพูดเสียงยิ่งสั่นขึ้นไปอีกหลิงเอ๋อได้ยินคำพูดของบิดาใบหน้าดวงน้อยขาวซีดก็ฉายรอยยิ้มดีใจ จริงหรือท่านพ่อ จริงๆพ่อสาบานนี่เป็นเรื่องจริงชายชราพยักหน้าเต็มแรง รอยยิ้มของหลิงเอ๋อยิ่งดีใจขึ้นไปอีกเอ่ยเสียงแผ่วเบา ท่านพ่อท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะพยายามข้าจะพยายามข้าจะต้องรับมรดกสำเร็จแน่นอน
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก